เอาละไปคุยเรื่องราวทีมชาติกันบ้างนะครับวันนี้อย่างที่เราจั่วหัวไว้นะครับว่าทีมชาติไทยนะครับตอนนี้ ล่าสุดนะครับ AFF Suzuki ครับเนี่ยมันมีอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือ
ครับ
เรื่องของ VAR โยนะครับ VAR เนี่ยนะครับวันนี้มี
ครับ
ทางเขามีข่าวออกมาว่าทางสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยยืนยันแล้วว่า AFF Suzuki ครับเนี่ยไม่มี VAR ในการช่วยตัดสินแน่นอนนะครับเพราะว่าฝ่ายจัดยังไม่พร้อม
อืม
ด้วยเหตุผลที่ลีกอาเซียนระบบ VAR มีแค่บางประเทศเขาบอกอย่างนั้นนะฮะ แถมผู้ตัดสินก็มีไม่มากที่เข้าใจระบบ
ครับ
VAR ด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะ เรื่องนี้นะครับคุณพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยก็ออกมา ให้สัมภาษณ์นะครับถึงเรื่องนี้ว่าผมต้องขอยืนยันว่าจะไม่มีการใช้ VAR ในการแข่งขันครั้งนี้แน่นอนต้องเรียนว่า VAR เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่เอาเครื่องมาตั้งและสามารถเสียบและใช้ได้เลยคุณโจบอกอย่างนี้นะครับมันต้องมีเรื่องของไลเซนส์หรือการขออนุญาตการใช้งานด้วยนะครับ
ครับ
เขาบอกว่านอกจากนี้ยังรวมถึงผู้ตัดสินที่ต้องอยู่ในห้องควบคุม VAR และผู้ตัดสินเป่าที่รู้จักระเบียบการใช้ขั้นตอนการใช้ VAR นะครับในอาเซียนเนี่ยเขาบอกว่าในฟุตบอลลีกนะครับของอาเซียนเนี่ยต้องยอมรับว่ายังมีผู้ตัดสินไม่มากที่มียังมีการตัดสินไม่มากที่มีระบบ
ครับ
VAR ใช้ ผู้ตัดสินที่ต้องมาทำให้ในซูซูกิครับครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังไม่พร้อม
ใช่ครับ
ทางเจ้าภาพ
อืม
สิงคโปร์ก็เลยยังไม่ใช้ VAR นะครับคุณโจบอกว่าอย่างไรก็ตามถ้าถามว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลหรือเปล่ากับการไม่มี VAR ในครั้งนี้ ก็คิดว่า แฟนบอลไม่อาจจะไม่คุ้นเคย กันแล้วกับการที่ไม่มี VAR เพราะว่าบ้านเรามี VAR ใช้ไงโยนะครับ รวมถึง
ครับ
ระบบตรวจสอบเพิ่มเติมตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องกลับไปในจุดเดิมในแบบที่ไม่เคยไม่มี VAR แม้จะไม่คุ้นชินบ้างก็เพราะว่าลีกเรามีการใช้ VAR ไปแล้ว
ครับ
นะครับคืออันนี้เข้าใจได้ที่เขาอธิบายเนี่ยเพราะว่า
ใช่ใช่
มันไม่ได้เป็นแมตช์ของAFC หรือว่า FIFA ฟุตบอลโลก
ใช่ครับ
แล้วแต่ประเทศเลยนะโยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจำได้ไหม ที่ UAE
ครับ
ก็ไม่มี VAR นะถูกป่ะไม่มีใช่ไหม
ครับ
เพราะว่า
ไม่
เขาให้สิทธิ์กับเจ้าภาพเลยนะครับว่าเจ้าภาพจะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่ความพร้อมของเจ้าภาพความพร้อมเนี่ยทั้งในแง่ของอุปกรณ์นะครับซึ่งอย่างที่คุณโจบอกว่ามันไม่สามารถที่จะเอามาเสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับสอง
ใช่ครับ ถูก ครับ ถูกครับ
ไม่มีความพร้อมในแง่ของบุคลากรเช่นผู้ตัดสินเนี่ยคราวนี้ก็อาจจะเอาผู้ตัดสินทั้งอาเซียนนะครับมาตัดสินร่วมกันและผู้ตัดสินบางชาติเนี่ยไม่เคยใช้
อืม อืม
VAR ไม่เกิดความคุ้นเคย มันต้องมีการอบรม VAR นะโยมีไลเซนส์
ใช่
VAR ด้วยนะครับว่าจะต้องมีการอบรมว่าจะใช้ตอนไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้
ถูก ใช่ครับ
เราเนี่ยไทยลีกเราเนี่ยมันมี VAR มันก็เลยอาจจะคุ้นเคยตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวใจเย็นไปรอดูVAR ก่อนแต่คราวนี้ต้องปรับวิธีการเล่นวิธีคิดใหม่นะครับว่ามันจะไม่สามารถที่จะ ไปดูภาพย้อนกลับได้อีกแล้วจะไม่หยุดเล่น
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ให้หวังไปดูภาพย้อนไม่ได้นะฮะ
ถูก <laughs> คือ license VAR จำได้ไหมพี่ปูไทยลีกเคยเล่นไป3แมตช์
ครับ
แล้วทางฟีฟ่าสั่งให้หยุด
อืม อืมอืม
เพราะว่ายังไม่ได้ license ของ VAR license ของ VAR คือผู้ตัดสินเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้รับการอบรมมันต้องอบรมและไปผ่าน license ของ VR ไปด้วยส่วนหนึ่งนะพี่ปู
อืม
ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงมันต้องขออนุญาตแล้วก็ได้ license เข้ามาก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยาก VR ก็ VR ไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
ก็จริงๆแล้วก็กลับเข้าไปย้อนกลับเข้าไปแค่ไม่มี
นะ
VR พี่ปูแล้วฟุตบอลมันก็เล่นให้เหมือนธรรมชาติแล้วก็
อืมอืม
มีสมาธิกับมันแค่นั้นเองอย่าไปบอกว่าพอไม่มี VR เนี่ยโอ้เจ้าภาพตั้งใจจะมีปัญหาจะตุกติกอะไรหรือเปล่าอย่าไปมองแบบนั้นผมมองว่ามีสมาธิกับการเตรียมทีมแล้วก็มีสมาธิกับการลงสนามดีกว่า
อืม คือจริงๆธรรมชาติของฟุตบอลมันก็เป็นในหน้าที่ของผู้ตัดสินอยู่แล้วนะครับ VR เป็นแค่ผู้ช่วยเท่านั้นเองนะครับแต่เพราะว่าพอเราใช้ VR จนเคยแล้วเนี่ยเราก็มองว่าแม่มันเหมือนอย่าว่าแต่ว่า AFF คราวนี้เลย ตอนที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่มี VAR โยจำได้ไหม
ครับ
แล้วเราก็บอกว่าโหมันไม่มี
อืม
VAR ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยนะมันลูกเนี้ยมันเราเห็นภาพ
ครับ
replay หลายครั้งแต่กรรมการไม่เห็นแบบเราไงมันก็กลับเข้าไปสู่ระบบเดิมนะครับ
ใช่
คือมันก็ไม่เกี่ยวอย่างคุณวิทย์บอกว่าที่
ใช่
มีสิงคโปร์ชาติที่ร่ำรวยที่สุดในอาเซียนนะคือมันไม่เกี่ยวกับว่ารวยหรือไม่รวยนะครับมันเกี่ยวที่ว่า เขามีบุคลากรเพียงพอหรือเปล่าแล้วคราวนี้ไม่ได้ใช้ผู้ตัดสินสิงคโปร์ตัดสินทั้งหมดใช้ผู้ตัดสินจากอาเซียนจากหลายชาติเพื่อให้มันเกิดความยุติธรรมนะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ อืม
พอผู้ตัดสินแต่ละประเทศมันไม่คุ้นเคยเนี่ยหรือว่าไม่เคยเข้ารับการอบรมไม่มี license ของ VAR เนี่ยมันก็เลยทำหน้าที่ไม่ได้อันนี้ก็แจ้งกันแบบนี้นะครับก็ต้องใช้ความสามารถแหละนะฮะ
ครับ
หวังว่าคงจะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ <laughs> ก็ภาวนาแบบนั้นนะพี่ปู
นะฮะ
<laughs>
อ่าฮะ